เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
ครับ สวัสดีครับ สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นะครับ ประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ ก็ เป็นธีมของ ยู เอฟ โอ นะครับ หรือว่าชุด นักบินอวกาศ ยู เอฟ โอ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ซีซั่นที่ สี่สิบสี่ นะครับ Planet Rogue นั่นเองนะครับ ก็ของรางวัลนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าซีซั่นนี้จะมีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็ skin รถนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ รถ เอ ที วี หรือเปล่า ป้ายแบนเนอร์ เอ่อ แล้วก็ skin อันนี้นะครับ คาใช่ไหม แล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ บัตรเบิด แนะนำว่าให้เติม สี่ร้อยห้าสิบ เพชรก็พอนะครับ สำหรับน้องๆที่ยังไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีรายได้นะครับ ของรางวัลในตู้โดยรวมแล้วก็ถือว่าคุ้มนะ อันนี้ชุดไฮไลท์ของเรานะครับ ก็เป็นชุด ของชุดผู้หญิงนั่นเองครับ ชุดมนุษย์ต่างดาวผู้หญิง มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับ แยกผู้ชายผู้หญิงว่าชุดจะเป็นยังไงประมาณไหนนะ มีของไฮไลท์ที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับเติมติดขั้นสูงก็คือได้กล่องสุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆ กล่องสุ่มอัพขั้นปืนสำหรับคนที่ยังอัพไม่เต็มนะครับ อันนี้ก็ skin ซองเจ็ดนัด โอ้โห ได้ไม่ค่อยเยอะนะ น่าจะได้เก้าได้สิบ ผมว่าของรางวัลเด็ดสำหรับติดขั้นสูงอันนี้ก็เป็นนี่นะครับ skin airboard เป็นลูกอุกกาบาตนั่นเองนะครับ แหวกแนวมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของ rare นะครับ ไม่นำกลับมาขายอีกแล้วนะครับ แต่อาจจะมีย้อมสีนะ สำหรับใครที่ไม่ทันก็เสียดายนะครับ skin airboard อันนี้เป็น skin ระเบิดนะครับ แต่ผมว่าซีซั่นนี้ skin airboard น่าจะเด็ดสุดแล้วนะ ดูดิได้กี่อัน โอ้โห สาม สามอีกแล้ว นี่ผมไม่ได้เยอะๆเลยนะ อันนี้ skin กล่องศพนะคะ เป็นรูปจรวดเท่ไปเลย Rocket Star แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงที่ได้ทุกซีซั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับ คุ้มนะครับ แล้วก็ได้หิน อีโว นะครับ หินสุ่มตู้ อีโว นั่นเองนะครับ บัตรส่วนลด อันนี้ skin กระเป๋านะครับ รีเวลสามสองหนึ่งจะประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนไอพ่นปีกไอพ่นอะไรประมาณนี้เลยนะ โอ้โห สอง สี่ หนึ่ง อื้อหือ ยังเกลือเลยนะครับ ซีซั่นนี้ผมเกลือมากเลยนะครับ ไม่ ไม่ได้กล่องไอคอนปืนไม่ได้เยอะๆเลย แล้วก็ชุดผู้ชายนะครับ รางวัลใหญ่สูงสุด หน้าอกมันมีแสงแวบๆด้วยนะ มีสี่ชิ้นเหมือนชุดผู้หญิงเลยนะครับ แล้วก็กล่องผมเปิดได้สี่กล่อง ก็ของรางวัลพิเศษก็เป็นหัวเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย สี่กล่องน่าจะได้สักอันหนึ่งนะ จัดไปฮะ โอ้โห ยังเกลือเลย ไม่ได้เลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ หัวพิเศษไม่ออกเลย นี่นะครับ ชุดผู้ชายอยู่หน้า ล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
Bounce to my beat, bounce to my beat.
สีสันก็สวยดีนะครับ แต่เอฟเฟกต์มัน
I'll put a little beat into you.
ดู ค่อนข้างน้อย ไปนะ นี่ชุดผู้หญิงก็เหมือนชุดผู้ชายเลยนะครับ
I'll put a little beat into you.
แต่ ว่ามันเล็กกว่านั่นเอง
I'll put a little.
skin กระเป๋า สามสองหนึ่ง ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว skin เอ่อ กองศพนะ มี มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ skin รถนะ แล้วก็ skin airboard นะครับ นี่อยู่ในเกมจะประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ไฟมันอลังการอยู่เหมือนกันนะครับ อืม เท่เลยนะครับ ใครไม่ทันนี่ก็ถือว่าพลาดเลยนะครับ ของ rare นะครับ ไม่กลับมาขายแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมเอาชุดนี้ไปเล่นรีวิวให้ เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ
Rock to my rhythm.
ใส่เป็นตัวชุดผู้ชายแล้วกันนะครับ ชุดผู้หญิงไม่ได้ เอาตัว
Rock to my rhythm.
ละครมาเล่นนะ ก็เดี๋ยวอยู่ในเกมจะเป็นยังไงประมาณไหนก็ไปชมเกมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go อ๋อฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่อง B PlayToys ด้วยนะครับ ตอนนี้จะ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ B PlayToys ด้วยนะครับ
Thank you, Lockage.
Uh, look. Ay, I tried to give in so weak. Uh, I did not vibe with your energy. Shorty, I pray to a higher up, you're meant for me. But all it was to was have no sympathy. Girl, you know you do the most. Hey, that's not my forte. But shorty, I go ghost like I don't see you in my dough. I like 'em plain Jane. Look at her watch, she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, yeah, that's no way. Oh, I ain't have enough. And yeah, I try to teach you, but you can't learn how to love. You had me like, oh, I didn't had enough. I think our happy days are over, cause the sad ones had enough. Yeah, yeah, yeah. This supposed to be a happy song. Just be grateful that you had me long. It's obvious that I've been holding on. It's obvious that you be doing wrong. I know this your attention is somewhere alone. We had so many promises, but life is unfair, it's wrong. Got some baddies in my pockets like referral. And then I know some women out here trying to change my world. You be out here showing your ass like you want some cover, girl. Last time I checked, that was your nigga. Why your number for the world? Yeah, you know I just find this shit crazy, cause I thought you was a rider. But now I got some shorties trying to save me like Messiah. My next boo, mommy, made dinner, it was fire. Just care about my emotions, that's what I truly desire. Girl, you know you do the most, hey. That's not my forte. Little shorty, I go ghost like I don't see you in my dough. I like 'em plain Jane. Look at her watch, she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, yeah, that's no way. Oh, I ain't enough. And yeah, I try to teach you, but you can't learn how to love. You had me like, oh, I didn't have enough. I think our happy days are over, cause the sad ones enough. I think our happy days are over, yeah, that cup has running over. If you think that I'ma kiss your ass, baby girl, you must not know. If one of your two plus four rip cold, we about to go smoke on this cut. Oh God, just know you'll never home, yeah. I fucked with you, I really did. I trusted you. Not again. That's crazy. You thought that you could play an ex-player, girl, don't play me. Girl, I will do you so damn wrong that you will really hate me. Uh-uh. Have my babies, no, no. I do Reiki, got my stones from Lil Haiti, no, no. Girl, I stay silent, yeah, money, it can't change me, no, no. So why you doing what you doing? Just know I don't do no wrong, yeah. I could really do you dirt, but I don't do you dirt. I heard you was fucking with some nigga way back when from Little Bird. You think the streets ain't talking, but at night it's loud as hell. As long as I keep a pure heart, I know I will always prevail.
Yeah. Yeah.
Pour me up a drink, I be feeling right. For the night, in the hills, tryna catch a vibe. And I, I got some problems, don't think you can solve them. Just bought me a bottle, I'm drowning in sorrows. Know a damn thing now. Smoking a lot of the pain go. I drop his in my fago. And she gon' pull up when I say so. I want money, don't care about no favor. I ain't tripping, that's just how the gang go. Fuck you two cents, bitch, I like bank rolls. I ain't throwing shit unless I'm getting paid. Oh, here my lonely, here my homie, I don't know, bro.
ก็เป็นไงบ้างครับ สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ สี่สิบสี่
Bounce my beat.
นะครับ Planet Rogue นั่นเองนะครับ ก็ซีซั่นเดือนกุมภาพันธ์ก็จะออกมาแล้วนะครับ
Bounce my beat. Bounce my beat.
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ครับ
Bounce my beat.
ยังไงผมก็เติมทุกซีซั่นอยู่แล้วนะครับ รอชมรีวิวแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม B PlayToys นะครับสำหรับ คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกด
Bounce my beat.
Subscribe ช่อง B PlayToys ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ หรือว่า แชร์ด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆ
Bounce my beat.
ช่วงนี้ จี เอ็ม ก็จัดกิจกรรม Free Fire เข้ามาค่อนข้างเยอะเลย นะครับส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมที่ต้องเสียเพชรนั่นเองครับ
Bounce my beat.
ผมก็เล่น เกือบทุกกิจกรรมนะครับ
Bounce my beat.
ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะ ทยอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ
Bounce my beat.
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนดีกว่านะครับ แล้วเจอ กันคลิปหน้านะครับ
Bounce my beat.
สวัสดีครับ